ผมจะจัดเพื่อนแม่ง
เข้าใจหนึ่ง
โอ้โห premium shot เดี๋ยวดูนี่ปั๊บน็อก อุ้ย
อยู่บนหัว
อืม
มาดี
มาโหลดก่อนนะ
เฮ้ยมันโดนยิงหลายทางยังวะ
เฮ้ยหลัง
น็อกสอง ขึ้นมาแล้ว
ที่โคบไม่โดน
เฮ้ย C4 กูโดดก่อนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหโดน
น็อก
อ้าว
เฮ้ยล่อน ข้างบนคนนึง ขึ้นหอกระแตก หอน็อก
น้องหนึ่ง
เขาบนเขาบนเขา
เจ็บตัวนึงสไนไกลน็อก สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมกลับมาเล่นปืน HDR นะครับ sniper จากภาค Modern Warfare นะครับ ก่อนที่ปืนยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะหายไปนะครับ เพราะว่ายุค World War เนี่ยจะเข้ามาแทนที่แล้วนะครับ คือจริงๆอ่ะปืนมันไม่ได้หายครับ แค่ไม่ได้มีเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองครับ โอเค HDR นะครับเหมือนเดิมเลย เป็น snipe ที่เด่นเรื่องกระสุนเดินทางไวมากๆนะครับ คือในระยะใกล้หรือระยะกลางเนี่ยแทบไม่ต้องกะกระสุนเลยนะครับ ยิงแบบเล็งตรงไหนโดนตรงนั้นนะครับกระสุนปืนนี้ แต่ถ้าไกลก็ต้องเผื่อเหมือน snipe อื่นๆนะครับ snipe นี้นะครับเหมือน snipe อมตะครับไม่ว่า snipe ปืนใหม่อันไหนจะเข้ามานะครับปืนนี้ก็ยังเป็น snipe ที่เล่นได้ดีเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเดือดๆไปต้นคลิปเลยนะครับโอเคมาเรามาดูของแต่งกันแบบรวดเร็วเหมือนเดิมครับเพราะว่าอันนี้เป็นเซตเดิมเซตคลาสสิกที่ผมชอบเล่นเลยครับเพราะว่าดีที่สุดละสำหรับผมนะอันนี้บาเรลนะครับยาวที่สุด HDR Pro นะครับผมไปแบบเร็วๆนะแล้วก็ muzzle นะครับ mono เหมือนเดิมตัวนี้ใส่ทุกอันนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็ tac laser เพิ่มเล็งเร็วท้ายเพิ่มเล็งเร็วแล้วก็ perk สุดท้ายเป็น reload เร็วนะครับตามนี้เลยนะครับใครเล่นเซตนี้บอกเลยว่าสนุกมันแน่นอนแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ sniper ที่กระสุนเดินทางไวนะครับคือมันสามารถปราบโปรได้นั่นเองครับซึ่งตานี้นะครับผมก็เจอของดีด้วยนะครับก็เดี๋ยวตามไปดูในเกมกันต่อนะครับว่า HDR เนี่ยจะเอาไปปราบโปรได้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปมันกันต่อข้างในเกมเลยนะครับ ผมเอาฮอนะ
โอเค
กรอบเฮ้ยไม่กรอบไว้นี่ไม่กรอบว่ะมันลงไปใต้เตียงของสองคน
ของคนเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แบ่งก่อนเลย อันหนึ่งอันหนึ่ง
อ้าวไม่ drop วะอ้าวมันไปไหนอ่ะ
ได้
อ้าวกล่องไปไหนอ๋อ
มันอยู่ข้างล่างเราใช่ปะ
เดี๋ยวผมไปซื้อโหลดปาล์มให้เดี๋ยวผมไปซื้อโหลดปาล์มให้เดี๋ยววิ่งขึ้นฮอผมไปเก็บข้างบนนะปาไปหาแมว
คนเรียกเรา
อ้าวเฮียไม่พอ500
อ้าว
เห็นอยู่เปิดยูแม่งเลยวะล่ะลาแม่ง ไล่ไป
เฮ้ยเอาปืนผิดมาไอ้เหี้ย โอ้โหปืนนี้ไม่เต็มด้วย ไม่มีของแต่ง
น่าจะหมู่บ้านเรียกโหลด
EM2 มันน่าจะออกไปซิ่งแล้วล่ะถ้าแกงเรียกโหลดเร็ว ผมว่ามันออกไปซิ่งละ10 ล้อหน้าเตเดียมมันหาอุ้ย
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เห็นแล้วโอเคเห็นแล้วแล้ว
เฮ้ยมันผมหันมาเห็นช้าไป
โดดโดดเรียบร้อย
เฮียละมุมผมยิงไม่ได้เลย
คิดผมละ
สามตัวนะครับ ชุบได้ปะ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมหาจังหวะชุบให้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อยู่หน้าผมเลยอะ
เอ้ยข้างหน้าเลยพี่
เฮ้ยสองตัวเอง
สวย
ใช่เหรอ
เอ้าสองตัวเองสามนี่คือสามเลย
อ๋อได้ไปหนึ่งใช่ปะ ต้องเปิดคิงว่ะเล่นหมดนี้เดี๋ยวตังค์แม่งไม่พอ เฮ้ยมันคิงปลอมปะวะ
ตีนี่ก็มี
อันนี้อยากยิงคิงปลอมอยู่ เฮ้ยติ๋มเลย ติ๋ม default เลย แล้วก็พี่เขาปัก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 ล่วงไปเลยออกขวาข้างหลัง
เอ้า
มีเธอไหมมีเธอไหม
โดดลงมาหออีก
สวยครับปะ คิงเกิดแล้วไปเก็บเบลด้วยคิงมันไม่พอกับกินว่ะ
เจอกระเป๋าด้วย
มีคนวิ่ง
อยู่ยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเล่นเลยเดี๋ยวผมเก็บไปนี่ให้ลงตัวนึง
ก็แต่ว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยิงผมได้ไงวะ
น็อก
ผมโดดไปแล้วมันยิงผมเฉย โอ้ยอย่าซ้ำอ๋ออย่าซ้ำอ๋อ แล้วยิงถูกคนด้วยไอ้เวน
เออดีนะมีตังเกิด
<laughs> ยิงถูกคนด้วย สวยเล่นเลยผมแยกขวา เฮ้ยคิงมันติ่มจัด มันอยู่ชั้นหนึ่งเลยเนี่ย ปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย2 เม็ดเดี๋ยว ตัว default ด้วยผมได้วางเป้ามันก่อนมันรู้ว่าผมแบบเป๊ะๆเลยอะ
คานลงมาคานลงมา
ระวังนะระวังนะมีกลิ่นนะผมบอกเลยกลิ่นแรง
โอ้ชัดเจน
<laughs> เหมียวเราต้องโดดยัดพร้อมกันวะ
โอ้เวล 13
มันมาคนเดียวแน่นอนเหมียวอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
โอ้ผมกดเดสไซเลนมานะ
มาเดินเข้ามา
ที่ยังไม่มีตังเกิด
ให้มันแห่มาให้มันแห่มา จังหวะมันแบบปีนหรืออะไรเงี้ยเราแบบฟรีแน่นอนอ่ะ อย่าเพิ่งออกโล่งอย่าเพิ่งออกโล่ง เหมียวดูนี่ปั๊บน็อกไอ้สัตว์
โอ้โหสุดยอด
มี
บนหัว บนหัว
ยิงปลอมเลย
มันหัวคิง ในของจริง
โอ้โหโปเกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วนัดเดียวเลยนัดเดียวเลย
อ๋อไอ้ขยะอุ้ยข้างหลัง
นี่แหละโปรใช่ปะไม่หลังนี่
แป๊บนึงผมต้อง reload ก่อนมันจะปีนขึ้นมา ขึ้นมาดิ ปั๊มเกาะก่อนแป๊บนึง ดึงได้ ดูให้ผมนะบันไดอ่ะ
เนี่ย สแกนไม่เจอแล้ว
เฮ้ยเจอละ อยู่ฝั่งผม
โอ้โหสุดยอด สวย
เฮ้ยโคเดียบอยไปดิ
ผมมาฮอไปชุบ
ทุกที
เฮ้ยมันร่อนมามันร่อนมา มีคนร่อนมาตรงผม
ไหนวะ มันลงยังลงแล้วเหรอ
สองคนครับ
ระวังนะปืนพกก็น่ากลัวผมโดนปืนพกโปรสวนอะแพ้เลยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ ด้านล่างเลยสามตัว
ผมโดนให้เอาปะเราโดนก่อนปะ
ในด้านล่างเลยตัวหนึ่งดีกว่า
เอาปะ
มาปะมากับผมเนี่ยแต่เนี่ย
โอเค อยู่ใต้ตีนตรงผมใช่ปะ
เพื่อนมันเพื่อนมัน มีตัวมีตัว ผมสแกนเจอว่ะเนี่ย
ผมไปชุบก่อนมันเอาฮอไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวให้โบอิงเอาลงมาอ๋อได้ปะ
เอาได้เอาได้
อุ้ย
อยู่บนหัว
มาดิเฮีย
ADR มันสุดยอดจริงๆ
ปืนอะไรยิงเนี่ย
มันยิงผมไม่โดนได้ไงวะเฮดหัวมันเอาปืนยิงอะไรผมไม่รู้
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่มไปเอาฮอแบบ
ของดีอะ HDR โคตรสุด ผมเปิดอยู่ฮะ
มาเก็บโหลดมา
เปิดไปยัง เปิดฮะป่าเก็บโหลดอุ้ยตรงโหลดมี น้องหนึ่งไหมน้องหนึ่งไหม
ลองสแกนแป๊บ
ไม่น็อก ไม่ยิงไม่ได้วะ ไป เดี๋ยวสนบอลนะแป๊บนึง
ระเบิดดักแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมาอยู่นู่นปะปั๊มปะวะเพื่อนมันปะวะ อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ชักกระสุนโอ้โห ไม่งั้นพี่คาวบอยแตกเหมียวตัวท้ายคาวบอยอยู่นอกเพื่อนมันเกิดใหม่ละ แน่นอนยิงแต่กระสุน HDR เนี่ย ยิงตรงไหนโดนตรงนั้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนผิดอีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยระวังนะเมื่อกี้มันมีคนเกิดตรงอุ้ยมีไซล็อก
เอาเหมือนเดิมเลยผมเรียกโหลดใหม่แป๊บนึง
เฮ้ยผมเจอละเฮ้ยเหมียวดูไอ้นี่ให้หน่อยเดี๋ยวไอ้ JOKR มันกำลังขึ้นมาดูให้หน่อยนะดูสูงๆนะ
ไม่เห็น
โอ้ยโทฟี่ไอ้เหี้ยผมกดไม่แฟร์ไม่ทันนั่นน่ะมันไม่ยินเสียงเลยอ่ะเออผมไม่ยินเลยอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
มีโทฟี่ช่วยชีวิต โอ้ สุดยอดเนี่ยมันยิงมาจากโซนนี้ผมเห็นตอนมันยิงขึ้นเดี๋ยวเออบอตตี้เราเนี่ยแหละบอตตี้เราเนี่ยแหละ เฮ้ยผมเห็นละโอเคเหมียวตอนนั้นให้ผมนะ ผมจะจัดเพื่อนแม่ง
เข้าใจหนึ่ง
โอ้โห premium shot
เจอตัวหลังตู้คอนเทนเนอร์
เฮ้ยไม่โดนว่ะนัดนี้ มันหายไปไหนวะ
นี่หน้าผม
เข้าบ้านไปแล้วว่ะเหมียว
ไหวเหรอ
เข้าบ้านละ
นี่มันไปไวยังวะ อยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งห้องน้ำห้องน้ำสวย HDR แม่งอย่างสุด
แล้วครับ
วงขึ้นบนว่ะเล่นสไนมันเลยวงนี้ เฮ้ยรถขวามือ SUV เฮ้ยเพื่อนมันอยู่ขวามือขวามือโอเค
มีคนอีก
หลัง
หลังๆก็มี
ผมดูหลังให้อยู่
ผมช่วยยิงหลังผมช่วยยิงหลังโอเค
เอา
เดี๋ยวผมรับโบอิงก่อนนะแล้วขึ้นไปยิงไงนั้นต่อมา เฮ้ยเอ้ยเหมียวมีคนยิงว่ะ
นี่บ้านนี้บ้านนี้
โอเคโอเคชั้นสองนะเหมียวชั้นสอง
โอเคครับ
วิ่งลงเลย มีอีกว่าวะ เล่นอะไรของเขาวะ
เอามันเข้าห้องน้ำ
ไม่
เฮ้ยผมดูบอลตี้
เดซเลนเทียบเลย
เฮ้ยบอลตี้มายิงผมตรงหน้าโอเค ใครเขาปั๊มเกาะล่ะ ซื้อของไหม advance กันไหม
พิตตี้เรามาโหไปป่า
ผมถือแอร์ไตไว้นะ
ตัวเดียวเลยวิ่ง
อ๋อเพื่อนมันวิ่งฉีกซ้ายให้
แตกเอ้ยเฮียไม่โดนหัวเฉยเลย
อีกตัวหนึงเอาตัวซ้าย โอเคมีขวาชิดไว้ยิงตัวหนึ่งนะเดี๋ยวนี้มา
เฮ้ย
คัตเตอร์
เขียวเลย
ผมเห็นละเห็นละ
ลงมาแล้ว
ตาย
หมดแล้วปะตรงนั้นนะหมดปะ
หมดแล้วไว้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 
โอเค
ยิงขวามือ
เฮ้ย
อุ้ยก็แตก
ไอ้นั่นปะเนี่ย เนี่ยแหละนัดเนี้ยแหละอุ้ยโอ้โหคันนี้
โดนรถ
เฮ้ยยังมองไม่เห็นโอ้โหแม่งเอ้ย ไปยิงเลยยิงเลยยิงเลย
<laughs>
ตาย
เฮ้ย ไอ้
ตาย
มีคนล่อนลงนั่นน่ะ
เหี้ยแม่งเหินฟ้าเลย
โอเคข้างหน้า มาละ
สิบสิบสิบป่ะ
เฮ้ยเอาบ้านซ้ายดีกว่าบ้านซ้ายกัน หอน่าจะพังนะบ้านนี้ไฟเนี่ย
สองตีนะ
เฮ้ยมีทรายล็อกเตรียมโดดนะ
ใช่
โดดโอ้ทัน
อุ้ยดีไม่โดนผม
อ๋อบ้านนั้นมันยิงมาบ้านนั้นมันยิงมา
ไอ้บ้านนี้ผม สองบ้านนะมีสองบ้านนะมีเดยูด้วยระวัง
เฮ้ยหลังหลังหลังบ้านหลังก็มี
บ้านหลังผมกันให้อยู่ตีบ้านนี้ก่อนผมกันบ้านหลังให้ตีบ้านนี้ก่อน
ได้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  โอ้ยเอ้ยระเบิดแถบอีกแล้วไอ้เหี้ย
ผมลงไปช่วย
อย่าซ้ำกู
หมดแล้ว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  โอ้โหปีน
วางเคมอเพียบเลย
แอร์ไตบ้านนี่แหละ
การเข้าหมาเคมอ ไอ้เหี้ย
บ้านนั้นน้องหนึ่งเพื่อนวิ่งออกข้างนอกคนหนึ่งก็น่าจะกลับเข้ามา ตามไม่โดนสมองปิดปั๊บ
เรสเตเลนเข้ามาแล้วผม
โอเคผมดึงเสียงข้างนอกให้ระวังนะมันเหมือนมีเล่นรอบบ้านด้วย เฮ้ย เจอตัวข้างนอกแล้วตัวข้างนอก น็อกตัวข้างนอกน็อก เหมียวยิงข้างในบ้าน
ไหนอะเนาะ
อีกตัวหนึ่งใช่ปะหมดแล้วหมดแล้วทางนั้นนะ
ยิงแล้วละ
โอเค
ไม่ซ้ายมือ อ้าว ตาย
ที่อื่นมาเลย ขับรถมาตรงนี้นี่ มอไซค์มอไซค์
อุ้ยเห็นละคนเดียวเลยอ่ะ มีเพื่อนปะ นอกจากมอไซค์
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวผมจะขโมยมอไซค์
ผมหาที่นอนเล่นโดรนแป๊บนึงเดี๋ยว
บนเขามีนะบนเขามีบนเขามี
โอเคครับ แล้วผมโดนตันป่ะ
มันตันมาได้ไงอะ
หลังเข้าไอ้เหี้ย
หลังหลัง
ตามฮะ
โอ้โห
เฮ้ยผมพีคไม่ได้ผมพีคไม่ได้ผมพีคไม่ได้
เล่นเลยเล่น
มันเอาเกาะผมล่วง ผมดึงเป้าอยู่ดึงเป้าอยู่ผมสมมติไปฮะ
โดนตันมันโดนตันโดนตัน เขาแตก
ผมกำลังวิ่งขึ้นไปอยู่
ตัวหนึ่งเย้
เจ็บปะ
ไม่ไม่ไม่ ตัวดำปะ
หมดแล้วเนี่ย
หลังข้างหลัง
อุ้ยนัดเดียวเองไอ้เหี้ย
หาย
พี่
มันเหลือตัวเดียวอ่ะแต่เพื่อนมันก็น่าจะลงไปเหมือนกันนะ
เหลือตัวเดียวอ่ะ
เพื่อนมันลงมาแล้วครับ
ไปเก็บของบ้านที่เรายิงไว้ก็ได้ครับบ้านที่เรายิงอ่ะแล้วกันมันเข้าวงอ่ะเราน่าจะเก็บของทันอยู่ มาแล้วเหมียว อยู่เนี่ยน็อกหนึ่ง ผมโดนก่อน มันครบ3เลยเหมียว
เล่นคาไม่เป็นเหรอ
มันชุบกันอยู่ตรงเนี้ย
มีกระสุนทนายอยู่นะเอาได้มีกล่องกระสุนอยู่
ผมมาให้หมดเลย
กล่องกระสุนด้านหลัง
ระวังคัตเตอร์ระวังคัตเตอร์ ต้องกันตีเนี่ยเล่นเป็นต้อง
ต้องกันซ้ายไว้อะกันซ้ายไว้คนหนึ่ง
เอาแม่งออก มันวิ่งซ้ายแล้ววิ่งซ้ายแล้ววิ่งม้าเขียววิ่งม้าเขียว
เดี๋ยวในกล่องกระสุนนะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้น็อกม้าเขียวน็อกม้าเขียวน็อก
ครับ
มันวิ่งม้าเขียวกันประมาณ2ตัวผมเห็นนะ
ตรงประตูอ่ะ
อ๋อชิบหาย น็อกหนึ่ง
สวย
อ้อมอยู่
จะวัดเหรอก่อแตกไปดิ
เฮ้ยมีคน เฮ้ยโปรล่องหน ไอ้เหี้ยโปรล่องหน
ต้องหนเหรอ เฮ้ยมันอยู่นี่อยู่นี่มันนอนอยู่เนาะ
ตัวที่ยิงผมเหรอ
เออมันนอนหินเว้ย
ใช่เหรอ
มันนอนหิน
มองไม่เห็นเลย
เออ ผมเห็นติอุ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
วงเหรอ
โอ้โหไม่มีตังค์เกิด
ก็ผมวิ่งหมุนอยู่กับที่แต่ผมไม่เห็นแสงกระสุน
มีช็อปอยู่
ลาก่อน
มันนอนยิงเว้ยมันไม่ขยับเลยผมเห็นแสงกระสุนอยู่ไงผมก็เลยมองไปตามเป้าเลยเจอแม่ง
แล้วผมก็ร้องมาทั่วเลย
เพราะแบบไอ้เหี้ยผมไม่เจอมา3 เดือนไอ้เหี้ยผมลองต้องลองหาไว้ไอ้เหี้ยเพราะผมแม่งอาจจะยังแต่ speed hack เหมียวเจอน่าจะของจริงชุบได้อยู่
ชุบได้ปะเนี่ย มีคนล่อนลงด้านหน้าแล้วก็มีคนชุบ
20 20 วิมันปิดละ เฮ้ยแป๊บนึงเหมียว ตาย เฮ้ยลงมาแล้วเพิ่งชุบไอตัวเพิ่งชุบอะลงมา
มีคนล่อน แล้ว
มันลงบ้านเหรอวะ
ผมเล่นใช่ครับ ผมเล่นคาไม่เป็นว่ะ
เฮ้ยโดน
ไม่เป็นเลย
เฮ้ยมันโดนไฟมันโดนไฟ
ไปผมนั่นแหละ
ตีเดิมตีเดิมตีเดิมสวยไปตีน้องเกียว
สุดท้ายสุดท้าย
เอ้ยชื่อไอแฮกนะ
โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ยที่หัก
สวย
ไอแฮก
โอ้โหเจอไอเรียลแฮกเข้าไป โหลดเลยโหลดเลย
เดี๋ยวจะโหลดครับ
ไม่แต่โหลดใหม่ก็มานะซื้ออยู่ก็ได้นะ
โยนละโยนละ
โอเคไม่เป็นไร แต่ทนายบ้างเจอปะ
บนเขาบนเขาบนเขาผมมากันละตัวหนึ่ง
โอเค
ไหนวะ
ดับเงินให้ผมหน่อย
เฮ้ยเห็นละหลังหิน
บ้านนี้ก็มี
เฮ้ยเราต้องไปบล็อกบ้านนั้นว่ะไอ้บล็อกบ้านทนายอ่ะ
ผมวิ่งออกซ้ายนะ
ที่ผ่ายแล้วผมวิ่งขวามาเฉย
ผมวิ่งออกซ้ายนะ
เออมันออกซ้ายไปไง
ขวานี่เหี้ยที่สุดเลยนะ
มันตีเดียวกันไอ้ตัวทนายที่วิ่งไปข้างหน้าเพื่อนมันวิ่ง ซ้ายมืออะ
โอเคครับ
บ้านนั้นผมยังไม่เห็นมันออกนะ
อุ้ย
มันออกยังวะ เฮ้ยออกหลัง ปลาแตกตัวนึง
นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคนละตี้ตรงนี้ครบ3เลย
อยู่
มันวิ่ง3ตัวเลยตรงเนี้ย
ฝั่ง
ปลาแตกตัวนึง
บนบ้านมีปะบ้านผมนะ
บ้านนั้นเคลียร์แล้วเหมียวมันวิ่งออกไปหมดแล้วในยูเลยในยูเลย
เอมันไปล่อตีข้างบน
นี่
ลงแอดซ้ายละ
ไอตัวนี้ตัวนึงมาเขียว เฮ้ยมันเห็นผม อย่าซ้ำนะขอร้องสวย โอ้ fuck
น็อกน็อก
เฮียผมไม่คิดว่าแม่งใกล้ขนาดนี้ผมมัวแต่เปิดแมปสองตี้อยู่นี่มั้งเห็นในตี้หนึ่งแล้ว
มีแอดไซด์อยู่เอ้ยเคาน์เตอร์อยู่ไหม
ชีแล้วชีแล้ว
พระดี โอเคเหลือตี้เดียว
สามสาม
ตายไปหนึ่ง
โดนยิงหลังนี่ผมแตกนะ
ใต้เนินก็เป็นไปไม่ได้ละ
อยู่ข้างในเปล่าอยู่ข้างในนั้นเปล่า
ไม่รู้อะแม่งติ่มจัดเลยอะก็ผมว่าในบ้านชัวร์แล้วเนี่ยเหมือนข้างหลังจะ
ใช่ข้างหลังผมไปดูแล้วไม่มีเลย
โอเคในบ้าน
หรือว่าตรงนี้ไม่ได้มา
เดี๋ยวมันก็ต้องออกมา
โอ้น้องหมี
ออกแล้วออกแล้ว
ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ตัวนี้ตัวนึงหน้ารถ เฮ้ยไม่โดน ขี่เดินเงี้ยวิ่งไม่โดน
น็อกหนึ่ง
ใกล้ๆตัวนึง หมุนยิง โอ้โห
คนไทยนี่หว่า ใจเกเร
หล่อเกิน
แสดงว่าไม่มีโหลดแน่เลยไม่สู้เลยเนี่ย
ไม่มีหล่นผมเห็นถือ
น่าจะใช่โอ้โห HDR ปิดเลยไหมปิดเลยไหมเดี๋ยวถ้าเล่นเยอะเกินเดี๋ยวแบบไฮไลท์มันเยอะเกินแบบจังหวะโหดเยอะเกินเดี๋ยวตัดยาก <laughs> นี่ยังไงโม้ไปหนึ่งทีเลยนี่เป็นคลิปสุดยอด HDR เลย
เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ที่สองด้วยคุยไอ้สัตว์คุยเหี้ย
คุย
เอาอีก
มาเฟีย
เอาคุยอะไรอะ
เอาเดี๋ยว
คุยอะไรครับคุยอะไรครับ